สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ รถสวยไม่มีชนไม่เคยติดแก๊สนะคะ ทางด้านผู้ขายใช้งานดูแลรักษากันเป็นอย่างดีค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติ สวยสะอาดนะคะ แต่ก็ต้องบอกกันว่าไปตามสภาพนะคะ เพราะว่าเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้ว มีเสื่อมโทรมตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานเป็นเรื่องปกติค่ะ รถคันนี้ 79,000 บาทนะคะ Toyota Corolla Altis เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าภายในตัดลายไม้และเบาะหนังสวยๆ สภาพไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ดูสวยสะอาดเรียบร้อยดีนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีค่ะ รถยนต์ตัว G ปี 06 อยู่แถวแยกท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดและนัดชมตัวรถนะคะ โทรล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ แอดมินนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ